วันนี้ผมโอม รีเจ้นท์โฮมคาร์เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมมีรถคันนี้เลยนะครับ มาให้ผู้ชมดูนะครับเพิ่งเข้ามาเพิ่งจอดเลยนะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูนะครับสำหรับคนที่ตามหาเพราะว่าคนตามหามาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ TOYOTA YARIS นะครับตัว 1.2 G Plus นะครับปี 2019 นะครับตัวนี้ได้มาเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะครับสีขาว แล้วก็มีชุดแต่งสเกิร์ตเนี่ยสวยๆเลยนะครับนะ คันนี้นะครับเราขายที่ราคา 455,000 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ต้นๆนะครับลูกค้าคันนี้นะครับสวยมากนะแต่ต้องบอกก่อนนะคันนี้คือสภาพก่อนการบำรุงนะครับยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าล้างเลยนะครับก็จะมีฝุ่นนิดหน่อยแต่ว่าคือสภาพเดิมๆสวยเลยรถของเรานะครับคัดสภาพคัดประวัติอยู่แล้วนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับคันนี้นะลูกค้าไมล์แท้ไมล์เพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้นนะครับนะรถแบบสภาพสวยนะครับไมล์น้อยด้วยใช้งานน้อยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูรูปโฉมกันเลยดีกว่านะครับ ด้านนอกของเขานะเป็นสีขาวนะครับสีที่นิยมกันเลยนะครับไฟหน้าก็คือโปรเจคเตอร์เลยมี daylight ด้วยนะครับนะกระจังหน้าสีดำแบบเข้มๆนะครับไฟตัดหมอกมาให้ครบ นะครับสวยเลยนะ นี่ แล้วก็เครื่อง 1,200 ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ประหยัดน้ำมันไม่กินน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้ได้แม็กมาเป็นแม็กสี two-tone นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวปัดแม็กทำอะไรให้แบบสวยกริบนะครับเพราะรถของเราเนี่ยเก็บงานให้ทุกอย่างอยู่แล้วนะสวยพร้อมใช้ นะครับด้านข้างอย่างที่เห็นนี่เลย นี่ติดสเกิร์ตข้างมาให้แล้วด้วยนะครับ นะกระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวมีกันสาดกันเสิร์ฟมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องติดเพิ่มนะมือจับตัวท็อปของเขานะมีระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะแบบนี้ด้วยนะลูกค้า 455,000 บาท ลูกค้านะครับได้ตัวท็อปไปเลยนะครับแล้วก็ไมล์น้อยด้วยไมล์แค่ 90,000 โล นะครับนี่ สวยกริบรอยเล็กน้อยเนี่ยเราเก็บงานให้นะครับ นะด้านหลังก็คือเต็มๆนะสปอยเลอร์มีมาให้ชุดแต่งด้านหลัง มีมาให้นะครับกล้องส่องถอย park sensor คือมีครบเลยสำหรับคันนี้นะลูกค้านะ นี่ตัว G Plus นะครับ ก็จะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูเปิดได้ นะครับแบบนี้ นี่ นะจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ทำความสะอาดนะครับแต่ก็สวยใช้งานได้อีกยาวๆนะจ๊ะ นี่ พวกมุมพวกอะไรต่างๆก็คือสวยงามขอบชัดเจนนะครับนะมีฝุ่นเดี๋ยวเราล้างให้นะครับ 455,000 บาทนะ เอามาให้ดูก่อนนะครับก่อนจะเก็บงานก่อนจะล้างนะเผื่อใครที่แบบว่าอยากจองเป็นคนแรกนะครับก็ได้เลยสำหรับคันนี้นะ TOYOTA YARIS ตัว 1.2 G Plus นะครับปี 2019 นะครับไมล์แค่ 90,000 โลเท่านั้นสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในด้วยครับว่าสวยเหมือนข้างนอกหรือเปล่าไปครับสำหรับภายในนะครับของเจ้าคันนี้นะ เราจะมาให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับ เริ่มจากเบาะก่อนเลยเบาะของเขาได้มาเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับตะเข็บสีแดงนะลูกค้ารถปี 19 นะครับ ใช้งานมาไม่เยอะนะครับไมล์เพียง 90,000 โลเท่านั้น ก็เลยสภาพดีมากนะ ทั้งเบาะทั้งเบอร์อย่างนี้นะครับ นะรอยต่างๆนะลูกค้าข้างสวยงามเลยนะครับ เบาะคือยังแน่นยังนุ่มนั่งสบายแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้านะ นี่เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะ และแน่นอนคันนี้เป็น push start แล้วด้วยนะครับลูกค้า นะจ๊ะเพราะมันเป็นตัว G พัทนะครับ เป็นตัวท็อปนะ หน้าจอมีมาให้นะครับ กล้องส่องถอยมีครบแน่นอนนะเพราะตัวท็อปนะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลแบบกดแบบนี้ด้วยนะลูกค้า ภายในคือสภาพสวยจัดเลยนะครับ อันนี้คือก่อนทำความสะอาดนะ ก่อนล้างทำความสะอาดนะครับ แต่ก็สภาพสวยจริงๆนะ 455,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันด้วยนะ เบาะสวยเหมือนกันสภาพดีเลยลูกค้านะครับ นี่มีแผ่นยางด้านหลังมาให้ด้วยนะ ถ้าเก็บงานเนี่ยล้างเนี่ยรับรองคันนี้คือกริบแน่นอนนะครับลูกค้า สำหรับคันนี้นะครับลูกค้า TOYOTA YARIS นะครับตัว 1.2 G Plus นะครับปี 2019 นะครับบอกได้เลยว่าลูกค้าคันนี้ ฮอตแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าถามเข้ามากันเยอะนะ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ <laughs> อยากจะได้นะ ถ้ารอเนี่ยผมว่าไม่ทันแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ ราคาดีด้วย 455,000 บาทนะครับ ไมล์เพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าชุดแต่งก็มีครบแล้วด้วยนะครับ รถของเราสวยคัดเกรดคัดสภาพคัดประวัติมาให้อยู่แล้วนะครับ มีรายงานตรวจสภาพให้ด้วยนะครับ พอล้างเสร็จเก็บงานเสร็จเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจ inspection อีกเหมือนกันนะครับนะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ต้นๆ เท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับนะถ้าลูกค้าสนใจอยากจะซื้ออยากจะจองนะครับ มีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างก็ได้นะครับ หรือลูกค้าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ @RegenHomeCar ก็ได้นะครับรายชื่อของเรานะครับหรือจะกรอกแบบฟอร์มที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างก็ได้เลยนะครับ ขอฝากคันนี้ไว้ด้วย TOYOTA YARIS ตัว 1.2 G Plus ปี 2019 นะครับ ราคา 455,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์เพียงแค่ 90,000 โลนะครับนะถ้าลูกค้าชอบรถมือสองคุณภาพดีนะครับ คัดสภาพ คัดเกรด คัดประวัติมาให้นะครับ ก็ต้องที่ Regent Home Car เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคันไหนรุ่นไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ ไปวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ